คุณผู้ชมคะขณะนี้กำลังเผชิญกำลังเกิดแรงกดดันต่อบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ในสหรัฐโดยเฉพาะ Google และ Facebook ในเรื่องของการทำกิจการ ซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับรัฐและอัยการระดับรัฐบาลกลางระบุว่ากำลังละเมิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาดค่ะ โดยเฉพาะ Facebook ขณะนี้กำลังเผชิญแรงกดดันจากคณะกรรมาธิการการค้าแห่งสหรัฐ และอีกกว่า 40 มลรัฐกล่าวหาว่า Facebook ซื้อกิจการของบริษัทคู่แข่งนำไปสู่การแข่งขันอย่างผิดกฎหมาย การตั้งข้อกล่าวหาของภาครัฐต่อ Facebook อาจจะนำไปสู่ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในอุตสาหกรรมโซเชียลมีเดียนะคะ ทั้งรัฐบาลกลางและรัฐบาลระดับมลรัฐของสหรัฐ เปิดการสอบสวน Facebook ในช่วงกว่า 18 เดือนที่ผ่านมา และได้ระบุในเอกสารว่าการที่ Facebook ซื้อกิจการของ Instagram ด้วยมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อปี 2555 และซื้อ WhatsApp ด้วยมูลค่า 19,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อปี 2557 เท่ากับการทำลายการแข่งขันที่อาจจะเป็นคู่แข่งต่อ Facebook ในอนาคต นับตั้งแต่เข้าซื้อกิจการความนิยมต่อ Instagram และ WhatsApp พุ่งสูงขึ้น และยิ่งทำให้ Facebook ควบคุมกิจการของโซเชียลมีเดียระดับโลก 3 แห่งไปพร้อมๆกัน และทั้ง 3 ก็ทำให้มูลค่าของ Facebook พุ่งไปอยู่ที่ 8 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ การฟ้องร้องของคณะกรรมาธิการการค้าครั้งนี้ฟ้องผ่านศาลแขวงสหรัฐที่กรุงวอชิงตัน
50% left. We won states, and all of a sudden,
ดีซี ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวย้ำแล้วย้ำอีกนะคะว่าบรรดาบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่มีอำนาจและทรงอิทธิพลมากเกินไป และกล่าวหาว่าบริษัทเหล่านี้เป็นพันธมิตรของประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกตั้งก็คือโจไบเดน
Almost 500,000 votes.
แต่ก็คาดว่าภายใต้การนำของโจไบเดน
North Carolina, big victory with North
บริษัทเหล่านี้ก็ยังจะต้องถูกสืบสวนสอบสวนต่อไปค่ะ 2 เดือนก่อนหน้านี้กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐเปิดฉากการสอบสวน Google ด้วยข้อกล่าวหาว่ารูปแบบของธุรกิจนำไปสู่การผูกขาดโดยผิดกฎหมาย แต่อัยการในคดียังไม่ถึงขั้นสั่งให้ Google ตัดการทำธุรกิจบางส่วนออกไป คาดว่าก่อนสิ้นปีนี้ก็จะมีอีกคดีที่สมาชิกพรรครีพับลิกันและเดโมแครตจะฟ้องร้อง Google เพิ่มเติม ในยุโรปคณะกรรมการกำกับมีกฎหมายแรงกว่านี้ และก็อาจจะมีคำสั่งลงโทษด้วยค่าปรับเป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าพบว่าละเมิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาดนะคะ เจ้าหน้าที่สอบสวน ระบุว่า Facebook อาจจะต้องแยกตัวจาก Instagram และ WhatsApp
The newsfeed has been completely redesigned. And yet, hopefully, it still carries the essence of
และควรจะมีข้อจำกัดสำหรับการทำข้อตกลงในอนาคต ขณะที่ Facebook ก็ระบุว่าเตรียมต่อสู้ทางกฎหมายอย่างเต็มที่ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก CEO และผู้ก่อตั้ง Facebook ระบุว่าถ้าแยกตัวออกจากกันก็จะเป็นภัยคุกคามต่อการคงอยู่ของ Facebook และ Facebook พยายามอธิบายด้วยค่ะว่าการเติบโตของ TikTok ของจีน และ Parler ซึ่งเป็นอีกโซเชียลมีเดียที่กำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มอนุรักษ์นิยม กำลังแสดงให้เห็นว่า Facebook ไม่ได้เป็นรายใหญ่รายเดียวในโซเชียลเน็ตเวิร์กแพลตฟอร์มค่ะ